เกม โหมด นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เอ่มเราก็จะแบบมาเล่นแบบโหมดสุดกันเลยนะคะเออนะคะนะทุกคนนะคะ เป็นผู้หญิงนะ นะคะนะทุกคน มาตอนนี้นะ ก็ยังตัวเล็กอยู่ ถ้าตัวใหญ่ดิเมื่อกี้พี่เล่นได้ตัวใหญ่แล้วนะ คือแบบว่า แตก อยากวิ่งเองไม่ยอมดูบาง นะคะนะ คิดว่าถ้าวิ่งผม มันจะเร็วเหรอครับ นะคะนะทุกคน ใครแตกเราก็ไม่รู้ไม่สนใจ